เกาะติดเลือกตั้งหกเก้าม้ามืดมาแรงโค้งสุดท้าย พรรคประชาธิปัตย์ สวัสดีนะคะ คลิปนี้เราก็มาเกาะติดเลือกตั้ง ปีหกเก้ากันอีกนะคะ มาวิเคราะห์กันค่ะ เราจะมาวิเคราะห์แบบสุภาพนะคะ เกาะติดเลือกตั้งหกเก้าม้ามืดมาแรงแซงทางโค้ง อาจจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นได้นะคะ ในโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งปีสองห้าหกเก้า พรรคประชาธิปัตย์ถูกจับตามองว่าเป็นหนึ่งในม้ามืดที่อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ โดยมีกระแสความนิยมพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะหลังการกลับมานำทัพของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ประเด็นสำคัญที่น่าสนใจนะคะ มีคะแนนนิยมพุ่งแรงในภาคใต้และกรุงเทพมหานคร ผลสำรวจจากนิดาโพลชี้ว่า พรรคประชาธิปัตย์ กลับมาครองความนิยมอันดับหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้ ขณะที่นายอภิสิทธิ์มั่นใจว่าจะสามารถทวงคืนเก้าอี้สส ในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครได้สำเร็จ แคนดิเดตนายกที่แข็งแกร่ง กระแสมาร์คฟีเวอร์กลับมาอีกครั้งโดยนายอภิสิทธิ์มีคะแนนนิยมตีคู่มากับ ผู้นำพรรคใหญ่ และถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยสำหรับ ผู้สิทธิ์เลือกตั้งที่ยังลังเล นโยบายชูจุดขายปราบโกง เน้นหาเสียงด้วยนโยบายการปราบปรามการทุจริตและสวัสดิการที่จับต้องได้ เช่นนโยบายเกิดปั๊บ รับ หกพันห้าร้อย บาท ขออภัยค่ะ หกหมื่นห้าพัน บาท โตมารับเงินแสนเพื่อดึงกลุ่มฐานเสียงเดิมและคนรุ่นใหม่ สถานะตัวแปรสำคัญของพรรค แม้ว่าภาพรวมทั่วประเทศ จะระบุคะแนนนิยมพรรคอยู่ที่ประมาณร้อยละ แปดจุดหกศูนย์ แต่ในฐานะม้ามืด ประชาธิปัตย์ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นตัวไอตัวแปรลับที่อาจพลิกโผการจัดตั้งรัฐบาลได้ หากสามารถกวาดที่นั่งสส เขตได้เกินความคาดหมาย ทั้งนี้การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นี้ ซึ่งต้องติดตามกระแสนะคะว่า จะมีม้ามืด พรรคไหนจะเป็นม้ามืด จะเปลี่ยนเป็นที่นั่งในสภาได้มากน้อยแค่ไหน เราก็มาเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งกันต่อไปนะคะว่า ประชาธิปัตย์จะเป็นม้ามืดเป็น ตัวแปรลับที่ส่อทำนายกพลิกโผเลือกตั้งโค้งสุดท้ายหรือเปล่า ซึ่งสวนดุสิตโพลชี้โค้งสุดท้าย ส้มนำแดงตีตื้นเปิดชื่อม้ามืด ตัวพลิกเกมสุดช็อก รับรองว่าโค้งสุดท้ายเลือกตั้งนี่ จะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ อีกอึดเจียว อีกอึดใจเดียวแค่นั้นเองอีกเหลือแค่อาทิตย์เดียวเราก็จะรู้นะคะว่าใครจะเป็นม้ามืดพรรคไหนจะเป็นม้ามืดได้มาจัดตั้งร่วมรัฐบาล ใน เลือกตั้งปี สองห้าหกเก้า นี้ โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งใกล้เข้ามาทุกทีประชาชนคนไทยก็จะได้รู้แล้วว่าใครจะเข้ามานั่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสาม ของประเทศไทย เลือกตั้งล้างตา หกเก้า อี พี นี้ เรามา เกาะติดกันนะคะว่าใครจะได้นั่งนายก นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ มี ข้อคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะ เรามาช่วยกันวิเคราะห์ค่ะว่า พรรคไหนจะเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาล ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเรามาวิเคราะห์เกาะติดการเลือกตั้งปี หกเก้า กันอีกนะคะ จนกว่าการเลือกตั้งจะแล้วเสร็จ ซึ่งวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกเก้า นี้ก็เป็นวันเลือกตั้งนะคะ เลือกคนดีเข้ามาเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ อย่าเลือกคนที่ซื้อเสียงนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าท่านอยากได้ประเทศไทยที่ไม่มีการทุจริตทุนเทา ถ้าท่านอยากให้เศรษฐกิจไทยกลับมาโตแบบยั่งยืน ถ้าท่านอยากให้ชีวิตของคนไทยทุกคนมีความมั่นคง เลือกการเมืองสุจริต เลือกมือเศรษฐกิจที่เคยกอบกู้วิกฤตมาแล้ว เลือกพรรคการเมืองที่เคยริเริ่มนโยบายที่ดูแลตั้งแต่เด็กจนผู้สูงวัย เลือกพรรคประชาธิปัตย์ ไทยหายจนด้วยคนทำเป็นครับ